เอางี้เดี๋ยววันนี้พี่จะใส่แมสถ่ายรีวิวแล้วกันเนาะจะได้ปลอดภัยทั่วกันนะคะ วันนี้รีวิวอะไรมีโต๊ะมา
อยากให้ unbox แอร์ครับ
คือแอร์เป็นอะไรที่ไม่เคย unbox มาก่อนมาถึงนะคะ ก็อยู่บนผนังเราแล้ว แล้วให้พี่ unbox แอร์ให้ unbox compressor ด้วยไหม <laughs> วันนี้ซีจะมา unbox Mitsubishi Electric นะคะ ในรุ่น Eco Eye XT Series และนี่คือความสนุกในความทุลักทุเล เอ้ย คนละข้าง แทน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 ผิดด้านอ่ะ เซกลับหัวอีก ต้องอย่างนี้ด้านเบาๆนัดเบาๆ อย่าลากเดี๋ยวเป็นรอยพามพามโฟมด้วยโฟมด้วย รู้แล้วทำไมเขาไม่ค่อยเอามาให้แกะ ไม่ต้องถึงขนาด unbox compressor แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าในตอนนี้นะคะซีจะมารีวิวในรุ่น Mitsubishi Electric Eco Eye XT Series ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยจับแอร์ใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ในรุ่นพิเศษนี้ในเทคโนโลยี Eco Eye Series และการดักจับ PM 2.5 จะทำได้ขนาดไหน พอจับใกล้ๆ ก็รีวิวง่ายหน่อยปกติต้องไปยืนบนบันไดรีวิวแอร์ชี้แอร์อยู่บนฟ้า โอ้ มี stand ด้วย ไม่เอาโป๊บเข้ามาด้วยอ่ะ เริ่มต้นที่ตัววัสดุก่อนเลยนะคะ ถ้าดูตัววัสดุแบบนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะคะ เอาไปติดห้องไหนก็ดูแข็งแรงน่าใช้ค่ะ แล้วก็ดูทำความสะอาดง่ายด้วย ในรุ่น XT Series ตัวนี้มันมี Eco Eye Sensor นั่นคือไฮไลท์ขีดเส้นใต้2เส้นเลยนะคะว่า Eco Eye Series เนี่ยมันเหมือนกับสายตาเหยี่ยวแบบ Eagle Eye มันทำอะไรได้ ก็คือมันก็จะมองว่าในห้องเนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่า มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าไม่มีคนอยู่มันก็จะทำการประหยัดพลังงานเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานให้เราจะได้ประหยัดไฟ ซึ่งมันก็จะคอยสอดส่องดูนะคะ ว่าภายใน 20 นาทีในห้องนี้ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีคนอยู่เลย 20 นาทีนั้นก็จะเข้าสู่โหมด Auto Save ประหยัดพลังงานประหยัดไฟให้เราค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น 40 นาทีถัดมาถ้าไม่มีคนอยู่เลย ปิดแอร์ให้เลยอัตโนมัติค่ะ ปิดอัตโนมัติก็จะเป็นโหมด Auto Off ค่ะ แต่ถ้าเราเดินดุมๆๆมีคนเข้ามาในห้องก็จะ Auto On กลับมาปกติเลยค่ะเอาตรงๆนะซีค่อนข้างชอบ Eco Eye Sensor ของเขามากเลย เพราะมันตอบโจทย์ว่าสมัยนี้ยังมีอีกเราต้องหยิบรีโมทมาเปิดมาปิด ถ้ามันรู้จักเรามากขึ้นเนี่ย มันควรจะสั่งการทำงานของตัวเองให้เหมาะกับการใช้งานเราในตอนนั้นได้เลย ตอนนี้ work from home ค่ะบางทีเราก็เดินออกจากห้องทำงานเราออกไปนั่งกินข้าวอยู่ห้องอื่นเอกเขนกทั้งบ้านคอนโด หรือออฟฟิศซีว่าต้องเริ่มมองหาแอร์ที่รู้จักคุณมากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยคุณประหยัดพลังงาน ค่าไฟมันจะได้ไม่ขึ้นเอาขึ้นเอานะ ซีพามาดูฟิลเตอร์นิดนึง ซึ่งตอนนี้เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของแอร์เลยทีเดียวนะคะ เปิดง่ายเหมือนกับเปลี่ยนเคสโทรศัพท์มือถือเลยค่ะนี่คือตัวฟิลเตอร์เขาที่เป็นฟิลเตอร์ในการดักจับอนุภาคและสิ่งแปลกปลอม เป็นฟิลเตอร์แบบไฟฟ้าสถิตค่ะ ซึ่งสามารถดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้ คือมันดักจับได้หมดเลย สิ่งเจือปนอนุภาคขนาดเล็กแบบ 2.5 ไมครอน ได้ทุกสิ่งเลยค่ะ ทำให้ห้องของคุณนั้นสะอาดหายใจสดชื่นและก็สบายค่ะ มาดูอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้เราไม่ต้องล้างแอร์กันบ่อยๆ ค่ะ ชื่อเทคโนโลยีว่า Dual Barrier Coating อยู่ด้านในตรงนี้นี่คือมันก็จะมีสารพิเศษนะคะ ที่เคลือบเข้าไปในชิ้นส่วนนี้ทำให้ลดการติดเกาะของฝุ่นและก็ละอองน้ำมันต่างๆทำให้แอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เก็บกลิ่นเก็บฝุ่นใดๆเอาไว้เลยเลยค่ะ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mitsubishi Electric มาดูที่รีโมทกันบ้างนะคะ รีโมทนี้จับถนัดมือมากเลยค่ะ หน้าตาเหมือนรีโมทสมาร์ททีวีรุ่นใหม่ๆเลยนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ คือบางทีเคยไหมกลับมาบ้านแล้วรู้สึกแบบเอ้ยแอร์ห้องนอนยังไม่ได้เปิดร้อนมากเลยทำยังไงดี เราก็หยิบรีโมทมาเปิดแอร์ปุ๊บกด fast cooling เลยค่ะ ภายใน 15 นาทีแอร์ก็จะเย็นเร็วขึ้นมาเลยค่ะ แต่พอหลังจาก 15 นาทีเย็นเจี๊ยบและเรียบร้อยแล้วเนี่ยแอร์ก็จะกลับมาอยู่สู่โหมดปกติ ยังไม่หมดนะคะ รีโมทยังมีกิมมิคอยู่ด้านในเพิ่มเติมอยากแนะนำตัว Sleep Mode ถ้าเราใกล้จะนอนแล้วกด Sleep ปั๊บเนี่ยนะคะแล้วก็เข้าไปนอนค่ะ มันก็จะเย็นลงเล็กน้อยติดต่อกันถึง 2 ชั่วโมง หลังจาก 2 ชั่วโมง ก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติค่ะทำให้เรานอนหลับสบายช่วงแรกๆเราอาจจะแบบอ๋อร้อนชอบนอนเย็นๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็กลับมานอนปกติ เพราะว่าพอเราหลับแล้วส่วนใหญ่เราจะชอบแบบเอ๊ะหนาว อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้ยินเวลาเรารีวิวแอร์ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน Mitsubishi รุ่น XT Series ตัวนี้มันมีอินเวอร์เตอร์เพราะฉะนั้นมันก็จะควบคุมอุณหภูมิค่อนข้างแม่นยำเลยค่ะ แล้วก็ทำได้ต่อเนื่องด้วย และอยากบอกเลยค่ะว่าแอร์ตัวนี้ได้ประหยัดไฟเบอร์ 5 2 ดาว โอเคนะ ให้ซีสรุปโดยรวมสำหรับ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น XT Series ถือว่ามันฉลาดเสียงเงียบเบา ประหยัดพลังงาน และก็มีโหมดที่ดีๆทำให้คุณเนี่ยอยู่บ้านสบายเย็นเร็วมีความสุขค่ะ ราคาของรุ่น 9,000 BTU เริ่มต้นที่ 24,000 บาท แต่ละตัวแทนจำหน่ายก็จะมีโปรโมชั่นของตัวเองนะคะ ลองไปเช็คที่ตัวแทนจำหน่ายค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไปฟังก์ชันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตั้งแต่บ้านคอนโดและออฟฟิศอย่างแน่นอนค่ะสีว่าดีค่ะ
I feel your heartbeat. I know you're concrete.